หลวงพ่อฤศีริงดำท่านได้พูดถึงอารมณ์พระโสดาบันละสังโยชน์สาและได้เล่าถึงเรื่องหลวงพ่อเนียมต่อนะคะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะก็ขอต่อเรื่องของหลวงพ่อเนียมต่อไปว่าการละสังโยชน์สาม,มเมืมอเริองต้นตามนี้คือหนึ่งจิตมีความสุข เขาคิดว่าเราตายเมื่อไรก็ตามเราจะไม่ไปอบายภมูมิประการที่สองจิตมีความรักอารมณ์ระอนิิพานมากตอนนี้ยังเป็นยังเป็นสัญญาณสามอย่างหยาบต่อมาก็จิตมีความละเอียดจิตมีอารมทรงตัวาากรรมบทตั้งสิบประการคอหนึ่งไม่พูดคนหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายสัตว์แล้วก็ไม่ไม่รักไม่ขโมยของใครไม่ทำการเมสุเิชาจารไม่ดื่มสุราเมรัยไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดสออเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลแล้วก็จิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำ จิตไม่คิดเจองล้างจองถานคือตัดพยาบาทจิตมีความเห็นตรงเฉพาะนิพพานอย่างยิ่งอย่างนี้เป็นอย่างกลางเรียกว่าประสูดาบันอย่างกลางถ้าอย่างละเอียดจิตจะมีรมสงบสงดมากมีรมทรงตัวนิ่มนอนทุกอย่างไม่ต้องระวังต่อไประสัญญสถานจะเข้าถึงสกิทาคามี พอเข้าถึงสงกิทาคามีความอ่อนตัวขึ้นของความรักระหว่างเพศอ่อนตัวขึ้นความโลภอ่อนตัวขึ้นความโกรธอ่อนตัวขึ้นความหลงจะมีขึ้นม,มันมีมั่งแต่มีความอ่อนตัวมากเป็นกําลังเล็กน้อยไม่หนักหนาไม่รุนแรงแล้วก็ในขั้นสุดท้าย ปลายของสกิทาคามีจิตจะไม่มีความรู้สึกในระหว่างเพศเลยจิตจะไม่มีความรู้สึกในความโกรธทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์ละเอียดมากแต่ว่าบางบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเป็นพระอามาคามีอันนี้ไม่ใช่ <c oughs> ต้องสังเกตวัานานัน อารอณ์สงัดเนี่ยปลอยมันจะมีความรักโผล,ล่เข้ามานิดหนึ่งแล้วมีอารมณ์เพอไม่พอใจโผล่เข้ามานิดหนึ่งแล้วก็ถูกตีกลับไปอย่างนี้เป็นพระอสกิธาคามีละเอียดต่อมาเราก็ต้องศึกษาความเป็นพระอน,นางคามีถ้านาคามีก,การศึกษาทุกอย่างเราจะทิ้งชานไม่ได้เด็ดขาด เอามาชาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจปดว่าให้มันตรงตัวให้มันทรงจร,งจรงิจรงๆต้องการเมื่อไรต้องได้เมื่อนั้นทาไมต้องเป็นนั่งหลับตาทรงชาญการนั่งหลับตาทรงชาญเนี่ยไม่ใช่ของจรงิงการทรงชาญจรงิจรงๆคือไม่มีการหลับตาใช้กําลังใจได้ทันทีทันใดใช้กําลังชาเข้าช่วยระงับเป็นกําลังป้องกัน ใช้มีรดาบฟันนั่นคือวิปัสนาญาณฟันต่อไปคือการ,รมฉชันทะมันก็ฟันง่ายเสร็จแล้วนี่ความรู้สึกในการ,รมฉชันทะมันจะไม่มีอยู่แล้วเมื่อคิดถึงความจริงใช้กําลังพรหมิหารสี่คือเมตตาหรือว่ากาสินสีกาสินสีแดงที่เขียวสีเหลืองที่ขาวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เป็นพื้นฐาน แล้วหลังจากนั้นก็จับเอาสุกรรมฐานขึ้นมาให้ว่าร่างกายของคนและสัตว์เป็นสุปปกปรกในกกกกกท,ที่สุดก็จับสกายสกายยตทิฏฐิสกายยตทิฏฐินี่ตัวนี้ตัวสำคัญมากก็คิดว่าร่างกายจริงๆไม่ใช่ของใครมันเป็นของโลกชาวโลกมันเป็นธาตุสีที่ประกอบเข้ามาด้วยกันเป็นร่างกายขึ้นมา มันเต็มไปด้วยความโศกผกโสโครกความโกรธก็เช่นเดียวกันใช้พรมิหารสี่เขาตัดก็ใช้สก,กายาทิติเขาห้ามหันในที่สุดเราก็เห็นว่าร่างกายของคนไม่เป็นที่ปรารถนาความโมโหโทโสความโกรธความเป็นมาไม่เป็นที่ปรารถนาของคนเราไม่มีความต้องการอย่างนั้นอารมณ์ก็ท่งตัว จิตจะมีความเยื่อเกี่มากขึ้นชื่อความรักดิดหนึ่งในวตัตถุก็ดีในคนก็ดีในสัตว์ทั้งหลายก็ตามคำบรกกรักษด้วยกิเลสไม่มีแต่รักด้วยเมตตามีกําลังสูงมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารโมทตามีจิตอ่อนโยนไม่จ้าได้เสยียไข่เวขาวางเฉยตัวนี้มีกําลังแก่กล้า เมื่อมีกําลังแก่กล้าความรักในระหว่างเพศไม่มีความโกรธไม่มีเราก็เป็นอนาคาม,มีมันก็เป็นของไม่ยากต่อไปก็ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นอรหันต์ตอนนี้ไม่มีอะไรหนักการเข้าในเขตความไมตหาเนี้ไม่มีอะไรหนักเพราะเป็นการใช้ปัญญาอย่างเดียวแล้วเรียกงก่างยๆเดี๋ยวใช้ความฉลาด การจะเปอะไรให้ตัดรูปราคะคือตัดรูปฌานคําว่าตัดเนี่ยมันไม่ได้หมายความมาโยนทิ้งไม่ใช่ใช้รูปฌานและอรูปฌานเป็นปกติให้รูปราคะอรูปราคะเราใช้ใช้ทุกวันทุกเวลาจะเป็นฌานขั้นไหนก็ตามฌานขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดขั้นแปด เราชอบใจชายขั้นไหนเหมาะกับคำชกากาละสมัยเวลานั่งคุยกันอยู่นี่อย่าน้อยที่สุดทห้สรงชานที่สองแล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณดูไปด้วยฟังคำพูดของคนดูรูปร่างของคนดูภายนอกไม่พอต้องดูภายในภายนอกก็แก่ทุกวันสุขปรกภายในก็สุขกรก ก็ลงความมารูปประชานก็ดีรูปประชานก็ดีเรายึดไว้เป็นกําลังแต่ไม่หลงอยู่แค่นั้นถ้าหลงในรูปประชานแล้วรูปประชานะสองอย่างก็ถือว่าหลงความงโง่คนงโง่เท่านั้นที่คิดว่ารูปประชานและรูปประชานเป็นของดีต่อมาก็ตัดมานะการถือตัวถือตนนั่นเป็นของไม่ยาก ราจะถือตัวถือตอนเพราะอะไรเนี่ยไม่ร่างกายของเรามันก็เลวมันเป็นธาตุสี่ที่เข้าประชุมกันมีอาการฐานที่สองเต็มวยความสปกปรกโสโครกเราหันไปดูร่างกายที่เป็นทิพย์ร่างกายเทวดาร่างกายนางฟ้า,ร,า,าร่างกายพรหมร่างกายพระอรหันต์พระพุทธเจา้าที่ท่านิพพานแล้วดีก็ร่างกายนี้แล้วก็ต้องดูร่างกายภายในของเรา กายภายนอกมันสกปรกกายภายในเราผ่องใสไหมต้องดูร่างกายภายในให้ผ่องใสคลายพายายระ,อ,อ,รพระอ,พอริยเจา้าไว้เสมอเสมออย่างนี้เธอปรารถนาพุทธภูมิต้องทำตามนี้นะดูพระอริยเจ้าที่ท่าน,นิพพานไปแล้วดนพระอริยเจ้าที่ตายไปแล้วพระอริยเจาาย้าเบืองต่ำยรปโสดาบัน ท่านตายไปแล้วรูปร่างหน้าตาท่านสดสวยเรงามขนาดไหนร่างกายของเราสวยเหมือนท่านไหมร่างกายภายในเพราะว่าสิทาคามีอนา,าคามีก็เหมือนกันเมื่อเหมือนท่านไหมถ้าไม่เหมือนท่านอย่างใช้ไม่ได้อย่างเร็วมากต่อไปก็ดูร่างกายพระอรหันต์ร่างกายอารหันต์ท่านสวยขน,นาดไหนร่างกายของเราสวยถึงขนาดนั้นได้ดดยอย่าง ร่างกายภายในถ้ายังก็ถือว่ายัางเรายังเลวมาก <c oughs> เราไม่เอาร่างกายของเราเข้าไปเปรียบกับพระพุทธเจา้าเพราะเวลานี้เราไม่ใช่พระพุทธเจา้าต้องทําอย่างนี้เป็นปกติถ้าเมื่ออารมณ์จิตเป็นอย่างนี้ความมาณทิฐิการถือเนื้อถือต,ตัวมันจะมาจากไหน เราคิดว่าเราดีกว่าเขามันมีอะไรดีร่างกายเนา่าร่างกายแก่ร่างกายสกปรกก็ไม่ใช่ของดีร่างกายต้องตายเราคิดว่าเราเลวกว่าเขาเราจะเลวยังไงมันเลวไม่ได้เพราะว่ามันเท่าเขามันเน่ามันเปื่อยเหมือนกันเราคิดว่าเราเสมอเขามันก็เสมอไม่ได้ พราร่างกายของคนยงคล้ายคลึงกันแต่ว่าจิตใจของคนไม่เท่ากันจิตใจของเขาอาจจะเป็นสัตว์นรกเป็นเปรดเป็นสุรกายเป็นสัตว์ที่ฉันก็ได้เป็นสัตวทดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเป็นพระราต์ก็ได้ต้องดูภายในถือจิตใจและก็ร่างกายภายในกรมณ์ตัดอารมณ์ความรู้สึกสามอย่าง ว่าเราดีกับเขาเราเสมอเขาเราเลยวกับเขาถ้าต,ตัดโจนทิ้งไปเราไม่สนใจเขาเราสนใจแต่ตัวเราอย่างเดียวชำระก,กายภายในให้สะอาดให้สวยที่สุดเท่าพระอา,ารันท่านบอกว่าถ้าถ้าจิตเข้าถึงตอนนี้อารมณ์จะมีแต่ความเป็นสุขจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของธรรมดาไปหมด คนที่เขาแสดงความรัก่อเราก็าจงทราบว่าไม่ช้าเขาก็เกลียดเราเพราะมันเป็นของธรรมดาของชาวโลกถ้าเขาใครเขารักต่เราเราก็จงอย่าดีใจใครเขาเกลียดเราเราก็อย่าดีใจเขาสุาเสริญเราเราก็อย่าดีใจเขาิ้นทาเราเราก็อย่าประเทนใจทำอารมณ์ใจเป็นสุข เขาบอกว่าในเมื่อถึงตอนนี้แล้วไม่ต้องไปคุมอารมณ์ใจอารมณ์ใจมันจะเป็นของมันเองถ้าต่อมาความเป็นทิพย์ของจิตที่เธอไปเรียนแล้วท่านหนงมาแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เขารับเรียนกับท่านหนงมาแล้วเป็นของดีมากท่านปายก็ดีท่านหนงก็ดีเป็นพระดีมากท่านจงอีกองหนึ่งนะ <c oughs> ท่านจงอีกองหนึ่งเป็นพระดีมากเอาถอดแบบฉบับเขาไว้ ทั้งหมดนี้มีรมจิตเป็นทิพย์ผ่องใสมากและการปรึกษาหารือกับพระโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์องค์ไหนก็ตามอมเทวดานางฟ้าก็ได้ที่ท่านมีความดีมีความรู้ยิ่งไปกว่าเราเราศึกษากับท่านท่านบอกอะไรเราเชื่อแต่จงจำว่า เจวานางาพระโภก็ตามถ้า <c oughs> รูปพระใ่เราเ็นก็ตามเขาจะต้องสอนตามพระไตรปิฎกถ้าสอนผิดจากพระไตรปิฎกนั่นไม่ใช่เป็นมารต้องระวังมารให้มากคำว่ามารแปลผ่้ฆ่าเขาเข้ามาทําลายความดีมารนี้รบกวนไม่ว่าใครแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมตายคือพระพุทธเจ้า <c oughs> มันก็เคยเข้าไปรบกวนอยู่เสมอเสมอครอความวาทุกข์องค์ที่มาถึกษาที่นี่ความจริงความรู้จริงๆนี่ท่านปานสอนหมดแล้วท่านปานสอนไม่มีอะไรเหลือแต่ว่าที่ท่านปานให้กลับมาหาฉันนี่ท่านปานต้องต้องการให้ซ้อมจากฉันอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจของเธอท่านปานนี่เป็นครูที่มีความฉลาดมาก ไม่ทนงตนว่าเป็นคนดีและไม่ทนงตนว่าเป็นคนรู้แต่ผู้เดียวแล้วก็เธอที่ก็ภคณะเธอทั้งสามองค์ก็เป็นลูกศิษย์ที่มีความสําคัญเพราะเชื่อครูทุกอย่างครูจะสอนแบบไหนก็เชื่อให้ทำอะไรก็เชื่อให้ไปอยู่ในป่าไปอยู่ในป่าใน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 ,ในป่าสิบประจันสนุกไหมเขาตอบว่าสนุกรับ ท่านตอบว่าท่านเลยบอกว่าคนที่มาคุยกับเธอทุกคนที่ป่าสิพจันทร์เทวดากระนางฟ้าท่านั้นใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ <c oughs> แล้วต่อมาภายหลังบางทีเราเที่ยวเพลินเกินไปกลับมาสว่างเทวดานางฟ้ามาใส่บาตรให้ใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่ท่านตอบว่าลีลานี้จงอย่าทิ้งท่านปานสอนดีแล้ว แต่ที่ฉันนี่สอนเฉพาะสังโยชน์สิทธิ์ท่านเนียมสอนทุกอย่างให้รู้จักเทวดารู้จักพระดีทั้งหมดจำเอาไว้แล้วก็ปฏิบัติให้ดี <c oughs> ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ภายในไม่ชาพวกเธอก็พ้นทุกข์แล้วก็จะรู้อะไรทุกอย่างได้แต่ความรู้ของพระจ,รจะรองวตาให้มาก ถ้าคนเขามาถามดูสีหน้าคนดูใจเขาถ้าถามเพื่อลองใจลองภูมิอย่างนี้ก็ใช้แบบฉันธรรมดาธรรมดาก็แล้วกันฉันก็ทําตนเองเหมือนคนบ้าเพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนบ้าในโลกนี้มีมากคนบ้ามันมาหาฉันฉันก็ต้องบ้าตอบถ้าคนดีมาหาฉันฉันก็ดีตอบ อย่างพวกเธอในอาจารย์เธอดีแล้วเธอก็ดีตามอาจารย์ท่านกองอดีตอบวิชายอย่างนี้ฉันไม่เคยสนใครมาก่อนนอกจากท่านนอกจากท่านปายกับท่านหนเท่าที่สอนมาก,ก่อนแค่พุโทโธธโมสังโฆก็ดีทมเถอไปเพราะว่าเขาถือว่าเท่านั้นดี แต่คนที่ต้องการที่สุดของความดีมีน้อยเหลือเกินหลังจากนี้ไปพวกเธอจงไปพักและรักษากำลังใจให้ดีจงอยู่ที่นี่สิห้าวันในเวลาสิบห้าวันนี้ถ้าสงสัยอะไรถามฉันได้หรือว่าถ้าเธอคิดว่าเธอไม่สงสัยถ้าเธอมีกำลังใจคิดพลาดไปฉันจะบอกให้ กระงความกกราบท่านก็ออกมาออกมาก็คุยกันว่าเอ๊ะที่องค์เมื่อกี้นี้ไม่ใช่หลวงพ่อเนียมนี่นะ <c oughs> เราเห็นหลวงพ่อเนียมนั่งเฉยๆองค์นั้นมาคลุมนะคลุมรูปร่างหลวงพ่อเนียมแล้วก็พูดภัยเลอะมากผิวเหลืองคล้ายจีวรสดสวยหน้าตาดีมากตาเขาใสริมที่ปากเขาแดง เหมือนกับพระพุทธเจ้าที่เราเห็นทั้งสามองค์ก็ตอบว่าเหมือนกันก็เลยคุยกันบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็พบพระซ้อนพระกัแล้วเอาไปหาหลวงพ่อนหนองก็พบพระซอนพระรามาหาหลวงพ่อนเนียมแล้วก็พบพระซอนพระ <c oughs> แื่อคนอย่างพวกเราจะมีวาสนาว่าเรามีเป็นพระซอนพระหร,รือเปล่าก็ไม่ทราบ คุยกันแล้วก็มาที่พักเมื่อมาที่พักก็อาศัยธรรมปีติปีติมันมากความสดชื่นมันมากก็นั่งใครค้คุยกันมาทานคุยกันคุยกันเรื่องความเป็นมาของธรรมะที่พ,พระเนีมสอนทั้งสัญญสิบแล้วก็กําลังคุยกันก็คุยอยู่ประมาณตีสองเสียงพระเนีมร้องตะโกนมาบอกเออทั้งสามองค์คุยกันถูกแล้วนะ คิดอย่างนี้ถูกวิปัสานาญาณไม่ใช่เฉพาะเอาไปนั่งคิดคนเดียวต้องคุยกันตามนี้ <c oughs> <c oughs> เวลาที่เราคุยกันเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสเราก็มีความสุขแต่ว่าเวลานี้มันตีสองแล้วนคุณจิตใจมันจะเพลียเกินไปพักผ่อนใช่ไนหะเวลาพักผ่อนจิตจับอนาปานสติกรมฐานจับพระองค์ที่เธอเห็น แต่ความจริงท่านร้องตะโกนท่านพูดเสียงดังๆมาจากโกติของท่านนะพระที่องค์ที่องค์ที่ทบกเธอั้งสามองค์เห็นนั่นคือไม่ใช่ฉันนั่นคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านสมกายฉันแล้วก็ใช้เสียงท่านพูดแต่เสียงก็ไม่เหมือนเสียงฉันพวกเราก็ดีใจก็ต้องเชื่ออาจารย์ต่างคนต่างกระลุกแยกกันไปโพราะสระถึงมอน เริ่มตะแข่งขวาจับปนาปานุสติเชื่อถ้าบอกว่าอย่างนั้นถูกแล้วจิตจะเพาะเป็นอารมณ์นี่ก็จับถึงพระพุทธเจ้าองค์นั้นพระเดียวเดียวก็หลับพอหลับพอตีสี่ก็ตืน่นตื่นขึ้นมาก็จะเริกรรมฐา,านทั้งกำลังนอนพอรู้สึกตัวพับติก็จับปนาพานุสติให้กำลังชานให้มีการทรงตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องฤทธิ์ไม่ใช่เรื่องของพวกเราเราไม่เรียนกันเรื่องฤทธิ์เพราะว่าพระพุทธเจ้าห้ามแต่ว่าตอนเช้าพวกเราก็ไปบินดาบาตไปในป่าชาพเพราะว่าเียมสั่งตามนั้นก็ <c oughs> ทำเป็นปกติพอไปถึงป่าชาแล้วก็เอาต้นไม้เอาบาบายแขวนกับต้นไม้ เย็นหลับตาจับอนาปานสติกับุธฐานุสติประเดียวๆก็มีเสียงบอกว่าไม่ต้องเลยไม่ต้องหลับตาลอกลืมตาก็ได้ชินกันแล้วนี่นะก็ลืมตาขึ้นมาเห็นพรมเทวดาที่รักษาวัดอยู่ท่านก็บอกว่าเวลานี้เทวดากำลังพางเข้ามาพร้อมแล้วท่านเปิดไหว้เขาจะใส่บาท ทุกคนท่านเราใส่บาตรแต่ว่าท่านมาในรูปร่างของชาวบ,บ้านธรรมดาธรรมดาและว,ว่าข้าวที่นำม,มากินนั่นคือข้าวสีเหลืองไม่มีกลับเป็นของธรรมดาเม mm. ื่อปฏิบัติอย่างนี้ทุกวันแล้วว่าฉันข้าวไปแล้วก็มานั่งคิดว่าท่านทุกคนที่ใส่บาตรเรานี่เดิมท่านก็เป็นมนุษย์อย่างเราเ mm. วลาน,นี้ท่านตายจากความเป็นคนไปแล้วเราก็ต้องตายเหมือนกัน <c oughs> แต่ว่าท่านตายแล้วท่านเป็นเทวดาเราตายแล้วเราจะไปไหนถ้าอย่างเลวเราก็อยากเป็นเทวดาเพราะเราไม่ลงนรกอย่างกลางเราก็อยากเป็นพรหมอย่างดีที่สุดเราก็อยากเป็นพระอรหันต์บณิพานก็พอนึกพอพูดพอนึกอย่างนี้ท่านนั้นพ่อเนียมบอกพ่อนบอกว่าตอบท่านตอบจะยินเสียงบอกว่าถูกแล้วถูกแล้ว ต้องเป็นอย่างนั้นอันดับแรกต้องจับความเป็นเทวดาให้ได้ก่อนแตลว่าเวลานี้เธอกินข้าวของเทวดาเธอต้องเป็นเทวดาได้แน่เพราะเทวดายอมรับอย่าทิ้งความดีน้เสียถ้าเป็นการที่สองตั้งใจว่าถ้าหากว่าเลยจะเทวดาเราจะไปเป็นลมต้องจับกำลังพลไม่ได้โดยการทรงฌานทั้งแปดอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งให้ทรงตัวเวลาก่อนตายไม่ต้องพึ่งแปดชันในเวลาเข้ามันต้องเข้าเรียนลำดับจับเอาจําจุดที่เราต้องการทันทีทันใดถ้่าการใช้ชานเรียนลำดับต้องใช้เป็นปกติเป็นการฝึกเขไวชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต้องฝึกให้คล่องจนกระทั่งไม่มีอารมณ์ขัดข้อง หลังจากนั้นจับวิปัสสนาญาณคือสัญยอดสิบเนี่ยไปจับทรงเดชมันจะป่นเปื่อนไปการจับทรงเดชท,ที่ป่นเปื่อนเป็นของไม่ดีจับให้ทรงตัวหลังจากนั้นแล้วปล่อยใจตามสบายสบายข้าราที่ปล่อยใจตามโบติเขดูว่ารับใจเวลาไหนาใจและผิดจากสัญนยอดสิบบ้าง ถ้าคาจากสัโยชนิสิข้อไหนก็ต้องต้องถือว่าเวลานั้นเราเลว <c oughs> <c oughs> จงจำงหนิอตัวเองว่าเราเลวในสังยชน์ทั้งสิบประการต้องไม่มีในเราความจริงแล้วมันมีเราต้องทําให้มันไม่มีมันมันจะมีแล้วก็ฝืนไม่ให้มันมีมันก็ต้องต่อสู้กันแบบนี้ไม่ใช่แล้วก็ชนะ ในที่สุดในเมื่ออยู่ครบถึงสิบห้าวันถ่าก็บอกว่าสององค์นี้ตัดจะสามารถตัดสังโย้าได้แล้วนะแต่ว่าสำหรับเธอพังริอัตมากำลังก็เทียบเคียงสังโย้าเพราะเราการถนาพุทธภูมิต่อไปก็เล่งรัดสังโย้าให้จิตมาละเอียดจริงๆ ในเมื่อถึงวันละท,นท่านให้กลับก็ลาท่านกลับ,รบลกราบด้วยความเคารพถ้ากลับเรียนทว่ากับผมจะมีโอกาสมาหาหลวงพ่อใหม่ขอรับถ้าบอกเธอไม่มีโอกาสมาพบฉันอีกเพราะฉันนี่ไม่ชาฉันก็ตายแล้วร่างกายคือขันห้ามมันตายไม่ว่าฉันจะไปอยู่บ้านฉันแล้วท่านก็ชี้ให้ดู ตอนหลังนี่บ้านฉันฉัน,น,เนเตรียมไม่นานแล้วพวกเธอเคยเห็นบ้านเธอไหมท่านก็บอกว่าไม่เคยสังเกตท่านบอกต้องสังเกตต้องเตรียมเราจะไปอยู่ที่ไหนต้องเตรียมที่นั่นเวลานี้เธอต้องการอะไรก็บอกท่านอกว่าต้องการนิพพานทายธนันน์้ำมันถาม,ถามอตาตมาบอกว่าเธอไม่ต้องการพทธภูมเรอ พราะพุทธภูมิก็เอานิพพานก็เอาถ้ายัางไปนิพพานไม่ได้เราไปพุทธภูมิไปพุทธภูมิได้เราก็เราก็ไม่เอานิพพานก็บอกว่าทําไมจึงเป็นคนสองใจก็เลยบอกท่านบอกว่าหลวงพ่อปานชวนไวท่ <c oughs> านก็เลยบอกว่าท่านท่านปานจะชวนหรือไม่ชวนกว็าตามเธอก็ต้องทําหน้าที่พุทธภูมิไปจนกว่าจะตาย ต่อไปเบื้องหน้าเธอจะมีภาระหนักเรื่องการสอนพระกรรมฐานยามศึกษาให้ละเอียดยามหาแนวาทางสอนให้ง่ายที่สุดเพราะว่ามนุษย์ที่ติดตามเธอมาเกิดมีมากเธอยังเป็นนี่เขาถ้าถึงอะไรก็ดีบ้านหลังนี้ท่านชี้เลยบ้านหลังนี้ที่มีบ้านสามหลังและมีหอละคังอยู่ข้างๆมีรั้วเป็นเพชร เป็นศสีคล้ายเพชรประดับทองมีสาปโปกณีมีต้นมีมีแท่งแกว้วและมีต้นไม้แกว้วมีบริเวณกว้างเป็นบ้านสามหลังบ้านสำหรับเธอเพราะในฐานะที่เธอปรารถนาพุทธภูมมาก,ก่อนแต่ว่าพุทธภูมิของเธอจะต้องลาถามว่าจะลาเมื่อไรถ้าบอกว่าลายุประมาณสี่สิบปีสร็เศษนิดหน่อย ถามว่าทําไมต้องลาบอกเป็นไปตามสัญญาสัญญาเดิมมีอย่างไงต้องปฏิบัติตามนั้นก่อนที่จะมาเกิดเพราะอะไรเราสัญญากันไว้ตอนที่เธอลาพุทธภูมิเธอจะสังเกตได้ว่ากรรมาฐานจะแพร่หลายมากจะมีคนจเจริญกรรมาฐานมากถ้าการสอนกรรมาฐานของคนบางคน บางทีก็เป็นแค่เห็นภาพเล็กภาพน้อยก็บ,บอกว่าสำเร็จแล้วทีนี้มันใช้ไม่ได้มีก็มีหลายท่านที่สอนถูกแล้วก็มีหลายท่านที่สอนไม่ถูกเพราคนของทนคนที่จะมาเรียนกับเธอก็เป็นคนของเธอไม่ใช่คนคนอื่น <c oughs> เธอก็แนะนำชําระนี่เข้าไปอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าร้อยกว่า ที่ตอนกว่าๆเนี่ยสำคัญมันจะตายทั้งกว่าเจ็ดสิบมันก็ยังไม่ตายจะตายจะต,ตายกว่าก็ต้องตายเจ็ดสิบกว่าพอถึงแปดสิบมันก็ไม่ตายก็าตายแปดสิบกว่าถ้ากว่าแปดสิบไม่ตายก,ก็เก้าสิบยังไม่ตายต้องตายเก 90. 90ินเก้าสิบเก้าสิบกว่าไม่ตายก็ถึงร้อยถึงร้อยยังไม่ตายต้องตายตั้งกว่าร้อยก็เลยบอกท่านบอกถ้าจะไม่ไหว ขอเวลาทักสองปีพอไหมบอกว่าเรื่องเวลาเนี่ยมันเป็นสัญญาเดิมไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอเธอจงอย่าสนใจกระร่างกายมันจะตายเมื่อไรก็ช่างของมันเถอะเราทําให้ทังที่สุดของกําลังใจก็แล้วกันระบรรดาท่านพุทธบริรศัทุูท่านพอถึงตอนนี้เวลาหมดก็ขอลาท่านก่อนเวลาก็ลาพ่อเนียมกลับวัดพอดีขอขอความสงสวสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแต่บรรดาเจนปัสสาวนิกชนทุกท่านสวัสดี